คอยดูทางหลวงนะฮะเรียกผมคอยดูคอยดูเขา หมายเลขสองหนึ่งหนึ่ง กล้องเบอร์รี่แคมเมราไม่มี เดี๋ยวคุยกับเขาหน่อย แป๊บหนึ่งนะครับ มีเหตุสงสัยอะไรท่านเรียก
คืออะไรครับเนี่ย
ยาอะไร
คอลีน
พอลีนะขอขอดูแลพี่ครับ
ครับ ได้ครับมีมีเดี๋ยวให้ดูแล้วกล้องเบอร์รี่แคมเมราทำไมไม่ติด
ครับ ครับครับผม
ไม่ไม่ไม่พูดเอางี้ก่อนเอางี้ก่อน
ไม่ไม่ไม่ต้องเชื่อผมเรียกดูเฉยผมเรียกดูเฉย
ไม่ใช่มีเหตุอะไรถึงเรียกประชาชนรถ
นี่ไงฮะนี่ไงฮะนี่ฮะผมสงสัยว่าทุกอะไร
เหตุอันควรสงสัยพี่บรรทุกอะไรมา
เอาเดี๋ยวผมมาให้ดูบอกคอ
มาครับ
อ่าแค่
ลีน
ก็นี่ไงครับก็
นั้นแหละแค่นั้นแหละก็
อ่า
คอลีครับเขาขอดูใบขับขี่
แค่นั้น
ต้องมีเหตุก่อนถึงจะเรียก
ธรรมดา
นี่เหตุครับนี่
นี่ไงเหตุ
ประชาชน
เหตุเลย
นี่ไงครับเหตุนี่ไง
เอา
พี่ห่อหุ้มอะไรมา
เหตุต้องสงสัยเพราะตอนนี้
เอา
อ่า
มันมีแม็กเซียมแม็กเซิมสั่งทีมันหลุดมาไงฮะ
เอาอันนั้นอันนั้นเรื่องของแม็กเซียม
ไม่ไม่ใช่ผมรู้แล้วไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา
เป็นไรครับขอดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
เฉยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วพี่มีใบใบเสร็จอะ
แจ้งชื่อก่อนแจ้งชื่อก่อนแจ้งชื่อก่อนชื่ออะไรครับ
ไม่ไม่เอาไปพี่
พี่แจ้งชื่อก่อนดูใบขับขี่ผม
จะแจ้งทำไมเราไม่ต้อง
ไม่ได
ขอดู
มาก็เห็นอ้
กฎ
เฉย
ยู่เนี่ย
ระเบียบ
บอกแต่งเครื่องแบบผมอยู่
กฎระเบียบกฎระเบียบเข้าใจเครื่องแบบ
เอามาที่มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเรียกผม อยู่ๆก็จะเรียก
ก็นี่ไง นี่ไงนี่ไงเนี่ย
ต้องมีเหตุอันควรสงสัยก่อนผมขับรถสายมาไหม
เนี่ยเหตุเหตุ เหตุอันควรสงสัย เอางี้เอางี้
ผมขับรถสายมาไหมแล้วคุณอยู่ๆก็จะไล่คุณอยากเรียกประชาชนหยุดเหรอรถไม่ได้ทำความผิด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ฟังฟังฟังนี่ไง เหตุอันควรสงสัยผมสงสัยว่า
อ้าว เอาแล้วสงสัยผมขับมามันสายไหมล่ะรถ
บรรทุกอะไรมา
ไม่ใช่พี่มันไม่สายครับ
อ่ะ ผมเมาไหมแล้ว
ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่อง
แต่มันมีมันมันมันมีมัน
ชื่ออะไรชื่ออะไรคุณชื่ออะไรคุณเรียก
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีสิ่ง
ชื่อผม
มันมีสิ่งปกคลุมอยู่ฮะผมก็เลยต้องดู
เอา แล้วเขาคุมดีไหมล่ะ
เนี่ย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 
คุมดีแต่สงสัยว่าข้างในมันคือ
เนี่ยมันคืออะไร
เอามี
อะไร
มันคือสารเคมีอะไรหรือเปล่า
คอลีน
เออเอาเอาใบเซ็นใบควบคุมสินค้ามาดู
เอา เอา
มาดูเอามาให้ผมดูหน่อยเอามาให้
ผมมีอยู่แล้ว
เอามาดูครับไม่
ผมดูหน่อย
เอา
เป็นไรครับผมผมเรียกดูตามตามกฎหมายแค่นี้ไม่มีอะไรฮะ
เอา ไม่ใช่แล้วแล้วคุณชื่ออะไร
ไม่ใช่เอามาให้ผมดูก่อน
คุณเอาให้ผมดูก่อนเอาให้ผมดูก่อน
เอาเดี๋ยวก่อนบอกชื่อก่อนเดี๋ยวผมจะดูเนี่ยใบขับขี่มี
เอาไปเอาไปให้ผมดูไป
แปลแปล
เอานี่ไงใบขับขี่
หลักฐานหลักฐานคุณเอาไปให้
ไม่ใช่ คุณที่จะเรียกประชาชนนะคุณก็ต้อง
ผมอธิบายคุณแล้วไงเมื่อกี้เนี่ยเหตุอันควรสงสัยคุณมาทุกอะไรมานี่ไง
เออ เอา แล้วผมขับรถสายมาไหม
ไอ้ไอ้เรื่องใส่ไม่ใส่ไม่เกี่ยวดิ
คุณจะเรียกรถประชาชนต้องเห็นความผิดเขาก่อนเออไม่เห็นความผิดเขาคุณก็จะเรียก
เอาเอางี้ เอางี้นะผมวิ่งบนถนนเนี่ย
คุณทำเพื่อประชาชนไม่ใช่เหรอทำไมอยากจะเรียกใครก็เรียก
ใช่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  ไอ้ไอ้อะไรที่มันรั่วไหลอยู่เห็นไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับน้องฟังก่อน
เออ
ฟังก่อนฮะตอนนี้มันมันเป็นช่วง
อธิบายมา
ช่วงสงกรานต์ด้วยหนึ่งนะฮะสองแล้วผมเป็นตำรวจทางหลวงผมมีหน้าที่
อ่า หน้าที่
ไม่ฟังก่อนฮะฟังก่อนอย่าอย่าเพิ่งเถียงครับ
อ่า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 
มันมีรถมันวิ่งมามีน้ำหนักปกคลุมปิดคลุม
อ้าว อ่า
มันทึบแล้วเราไม่รู้ว่าเป็นสิ่งของอะไรกลัวเป็นสารเคมีติดกฎผิดกฎหมายไหมแล้วขอขอดูใบขับขี่
อ่า อ่า อ่า
ขอดูของถ้าถูกต้องก็คือจบฮะ
อ่า อ่า
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับถ้าถูกต้องก็คือจบแค่นี้ครับ
ไม่มีอะไร อย่าคิดว่าตำรวจเออเรียกแล้วต้อง
ผม
แจ้งเหตุ
ยังไง
ตามแค่
อันควรสงสัยก่อน
นี่ฮะนี่
ใช่ไงฮะควบคุม
อ่า
ฮะสงสัยนี่ไง
มา
แล้วมัน
ปกคลุม
มัน
ไม่ใช่ผมผมไม่สั่งนี้ถังเนี่ย
ใช่ไหม
มันเลอะเทอะไหมล่ะ
ไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่
อ่า
มันเป็นถังเหมือนลักษณะเป็นสาร
อ่า
แล้วนี่มันสาร
เคมีเข้าใจไหมฮะ
อ่า
อะไรอ่ะ
อันตราย
อ่า
นี่มันสารอะไรอ่ะ
ผมก็เรียกดูถ้าคุณอธิบายให้ฟังมีมีรายละเอียดให้ดูก็มีไม่มีปัญหาอะไรฮะเข้าใจไหมฮะ
อ่า
นี่สารอะไรเนี่ย
เออ
ผมจะไปโรงไฟฟ้า
ไม่ใช่ที่คืออะไรสารสารสารคลอรีน
เอาเอาเอา
คอลีนคอลีน
เอามาให้ดู
ผมขอรายละเอียดใบใบเสร็จ
นะ
เออเรียกเป็น
ตรงนั้นมาดูแค่นั้นเองฮะถ้าถ้าถูกต้องตามระเบียบ
เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยว
ไม่มีอะไร
เออใบ
ต้องถามชื่อคุณก่อน
แล้วนั่นแหละฮะ
ไม่ไม่ใบควบคุมสินค้าคุณ
แล้วกล้อง body camera ทำไมไม่มีไม่ไม่มีในการที่เรียก
เอาไป เอา ผมเปิดแล้วครับผมเปิดแล้วครับผมเปิดแล้วครับ
อยู่ไหนครับ
เปิดแล้วครับเปิดเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยอันนี้มันโทรศัพท์ท่าน
ใช้ได้เหมือนกันฮะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กฎกฎหมายออกมาอยู่
นะฮะ
โอเคที่เอางี้เอาเอาเอาเบื้องต้นก่อนเอาเบื้องต้นก่อนพี่เอาพี่รู้แล้วเหตุผลสงสัยผม
ในการใน อ้าว เดี๋ยวผมดูภาษีคุณก่อน
ทางขวาเลยน้อง
อ่าหกสิบเจ็ด โอเคอ่า
ใช่ไหมโอเคดิเอาโอเคป่ะ
อ่า
อันนี้อันนี้พี่ขอดูน้องมั้งนะขอดูใบเสร็จรายละเอียดฮะ
โอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวผมแจ้งผมแจ้งที่หลังเสร็จแล้วผมแจ้งผมแจ้งรายละเอียดเลยฮะขอดูรายละเอียด
โอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าอ่าอ่า
ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาเราเราตามตามตามระเบียบกฎหมายไม่มีปัญหาอะไรนะเราตามตามระเบียบครับ
อืมอืม ไม่ใช่รถรถอะขับมาดีๆคุณก็จะเรียกเขา
ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรวจ
น้องน้องเข้าใจ
ไม่ใช่
คุณอย่าสงสัยเขาไปทั่วดีประชาชน
ผิดแล้ว ไม่ใช่ครับ น้องเข้าใจ
เอาเอาเดี๋ยว
นะ
ผิดแล้วเข้าใจผิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
แล้วเข้าใจ
ตำรวจทางหลวงมีหน้าที่อะไรครับ
เอานะเอานะเอานะ
เอ้า
ขอขอดูหน่อยไปไปไป
เอ้าเอ้าใบขับขี่เอ้าดู
ไปกลุ่มสินค้ากลุ่มสินค้า
อ๋อมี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 อ่า
เอามาดูหน่อยมาดูมาดูหน่อยมาดู แล้วเป็นลงที่ไหนนะ
โรงไฟฟ้าครับ
โรงไฟฟ้าลาลีเหรอ
ครับ
อ๋อโอเคครับ
ผมมีอยู่แล้วผมรู้จักกฎหมาย
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แล้วแล้วแล้วเอามาจากที่ไหนอ่ะ
อยู่
เยี่ยมเยี่ยม
อ๋อมาจากกรุงเทพ
อ๋อเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไม่มีปัญหาพี่เรา
ครับ
โอเค
ทุกอย่างมันครบก็จบอ่ะ
ไม่ใช่ ผมอยากให้คุณน่ะ ในการปฏิบัติหน้าที่กล้อง body camera
เยี่ยมเยี่ยมไม่ครับคุณคุณทางนี้ครับคุณคุยทางนี้แหละครับ
คุยคุณด้วยคุณชื่ออะไรคุณยังไม่ตอบผมเลย
เออนะเดี๋ยวผมบอกดูรายละเอียดขอขอดูรายละเอียดถูกต้องขอรายงานผมเองฮะ
เออ เออ อ่า ในเมื่อยศตำแหน่งคุณยังไม่บอกประชาชนเลยแล้วคุณจะอยากจะขอดูแต่ของประชาชน ให้ประชาชนก็ถามบ้างเลยเออผมชื่อนั้นชื่อนี้ยศนี้โอ้โหพี่คนดูเขาเป็นแสนเขารู้
เอานะเอานะ เอออาจจะพูดให้ฟัง
อ่า
ไอ้พวกผมเนี่ยแต่งเครื่องแบบทำงานอยู่แล้วนะครับมันก็บ่งบอกตัวตนอยู่แล้วเป็นตำรวจนะครับไม่เป็นไร
อ่า ครับ ใช่ ผมก็รู้ว่าบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีผมไม่ได้ว่าท่านนะอ่า
เข้าใจเข้าใจทุกสังคมทุกสังคมมีทั้งคนดีและคนไม่ดี
ใช่ เพราะผมผมวิ่งรถผมรู้อยู่ครับ
แล้วปกตินอกจากนี้เราบรรทุกอะไรบ้าง
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ฮะ ครับปกติ เพราะผมก็วิ่งมาผมเคยเห็นพี่อยู่แต่พี่ไม่เคยเรียกเพิ่งวันนี้ได้เรียก
ก็นั่นเด็ก
แต่มีโอกาสได้คุยกันอยู่
อ่าได้ได้คุยกันไม่เป็นไรไม่งั้นก็ไม่ได้คุยกัน
ครับ ครับ
ได้ไม่เป็นไรนะไม่เคยไม่เคยไม่ไม่ไม่นั่นครับ
ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่
ครับครับครับ
ดีดีดีแล้วครับ
คนขับรถกับตำรวจทางหลวงต้องเจอกันตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับมันเหมือนมันเหมือนญาติพี่น้องกันเหมือนคุยกันธรรมดาเพราะสงสัยแล้วเราได้จำแจงมันไป
อ๋อครับครับ ใช่ ครับ ครับ ถ้าคนดีผมก็สนับสนุนอยู่ครับ
สิ่งไหน ครับสิ่งไหนมานั่นเราก็จำแจงมันไปไม่มีอะไรสบายสบาย
ครับ ใช่ใช่ เพราะผมเองก็
คือสามารถเรียกได้ถ้าถ้ารถยางแตกหรือรถอะไรก็เรียกสามารถโทรโทรศัพท์เรียกได้
อ่าได้ได้แน่มันต้องอย่างนั้นนะพี่ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าสามมาโทรได้เลยนะโทรแล้วก็
ใช่
แล้ว
เราก็จะบริการดู
ทางหลวงต้องรับใช้ประชาชนครับนี่นะคือหน้าที่ของคุณ
รถประชาชน ใช่ใช่
นี่แล้ว สงกรานต์ไม่ได้หยุดเหรอ
ผมไม่ได้กลับบ้านครับ
บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวแล้วอย่างนี้ยังไงอะไม่กลับบ้านก็ตกตกกลางก็
หยุด
ไปทำบงทำบุญเลยก็ไม่ได้ทำบุญเลยอ๋อทำงานทำงานนะ
ครับ เล่นอยู่นี่ฮะ ครับครับ
แก้ว
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
แฟนได้แฟนสิงห์บุรีหรือไง
โอ้ผ่านบ่อยฮะ
ไปไปให้น้องไปเดี๋ยวเสียเวลาขอบคุณมาก
โอเคครับสวัสดี
โอเคโอ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
เครู้เรื่องครับ รู้เรื่องรู้เรื่อง
ครับครับ